ที่ห้องประชุมหนึ่งชั้นห้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนายกฤษคงเมืองนายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายอดิเทพกมลเวชปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอทุกอำเภอและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเข้าร่วมการประชุมโดยก่อนเริ่มประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยหรือ GI สินค้ามะขามหวานเพชรบูรณ์โดยนางสาวทองคำบุญมาผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสนับสนุนการประกอบธุรกิจการค้าและการตลาดสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานว่าในการตรวจประเมินผู้ผลิตและผู้ประกอบการตามระบบควบคุมภายในทั้งหกขั้นตอนประกอบด้วยขั้นตอนที่หนึ่งการประชาสัมพันธ์การรับสมัครผู้ที่ประสงค์จะขอใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ขั้นตอนที่สองการรับสมัครขั้นตอนที่สามการประชุมคณะทำงานขั้นตอนที่สี่การลงพื้นที่ตรวจการประเมินขั้นตอนที่ห้าการพิจารณาและรับรองผลและขั้นตอนที่หกคือการออกหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โดยมีผู้ประสงค์จะขอใช้สัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ทั้งรายเดี่ยวและรายกลุ่มรวมยี่สิบเอ็ดรายซึ่งผลจากการประเมินในครั้งนี้ทำให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการทั้งยี่สิบเอ็ดรายสามารถได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยกำกับลงบนสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์ได้และวันนี้มีการมอบหนังสือสัญญาอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยสินค้ามะขามหวานเพชรบูรณ์และมะปรางหวานนครนายกซึ่งจะมีส่วนช่วยผลักดันให้สินค้าเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศตลอดจนเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าในชุมชนอย่างยั่งยืนอีกด้วย